บอกเดี๋ยว77นี่
วัดแน่หรือ
อย่าทิ้งพอดีโอ้ยครับบอครับผม บ่ทิมดอกครับบ่ทิมผู้ใดทั้งนั้นครับ อันคือ มีแต่คนบอกว่าเลขอันเลยนะ ถือมีแต่คนบอกว่าอันเลยเลข797
โอเคมา เลขอันคือมีมาสิมาหาตอนไหนครับ
พระเอกวัดศิวดลมาสั่นคนไหน นี่แหละครับเพื่อนตัวเป็นเปลี่ยนครับเพราะเป็นตัวปลอมนี่ นรานะขอบคุณครับ792 791นี่797สรุปเหรอ
โอ้ยสถานการณ์
กลับบ้านครับนารากรกลับบ้านนะครับอัพท่าเต้นนารากรนะโอ้ พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ซื้อเลขด้วยนะครับ797พี่ คันว่าถือกระเหมาบัตรเสียงอ่อนว่อนแฟนเนาะ
มันจะเรียนมันว่าถ้าได้เป็นเด็กอยู่ของแต่มันมีหลัก มีแต่เด็กน้อย
บุญโฮมไม่ได้ขายลอตเตอรี่นะครับงวดนี้เพราะว่า ผมมีเวลาอีกดีครับเพราะว่าวันที่31นี้จะเป็น EP ต่อไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ขายงวดนี้แม่นว่า ไม่ได้ขายลอตเตอรี่เนาะขายเมื่อไหร่ ขายพรุ่งนี้เอา
เรียง
หมื่นเศร้าครับผม ขายหมื่น โอ้เอาควนเขาดังเขายัง
หันกล้องไม่เปลี่ยนกล้องไหม
797อันนี้อาจจะเห็นบ่ชัดครับจะเบิ่งไล่ทั้งนานครับเอาเสื้อเด้อผู้ใดเห็นเลขไหน
พี่
อันนี้คือดวงใครดวงมันนะครับส่องเอาใครเห็นเป็นเลขตัวไหนก็
ครับ
ฝ่าตัวนี้ก็เป็นเลขร่วมกันเป็นซีพอดี ครับผมอันนี้ด้วยครับเด้อ797นะครับผมสิทุ่มคักๆเด้อ บอกเลขแน่เท่าเอาผู้ใดเท่าเอาผู้ใดเท่าก็บอกแม่ เขาบอกว่าบอกเลขแน่เท่านะเจ้าเท่าเจ้าก็บอกแม่
ว่าไปคู่เขาบอกเจ้า
797จบข้าว7799ยังก็ว่าไป
โอเค797เหมาเสียงอ้อน10ไปโอ้คันว่าถือร้อยพูดลอยเลยก็เหมาจากร้อยไปคุณ
บอก791 1 7
พรุ่งนี้เอพรุ่งนี้เอฟลอตเตอรี่ครับพรุ่งนี้ บุญจักรพันธ์ขายลอตเตอรี่นะครับฝ่าวตื่นกันว่าซื้อลอตเตอรี่ครับซื้อให้ท่านผมเด้อท่านผู้เจ้าเขามาเบิ่งซาผมเส้นเบิ่งก่อนนะครับผมบอกไว้ก่อน เลขอันครับ779
เจ็ดเก้ามันเลขอัน
เขาก็ซื้อ77ตัวครับ
เอาสิ77น้อยๆดีนะ
ผมมีซื้อจาก
977เลยเนาะ
หาร้อยคูณหาร้อยเนาะไม่ได้กลับผม
57ก่อน
ครับผม
มึงเลขอัน
โอ้ โอ้ โบซื้อครับแต่ว่าละอันสำนันโบซื้อครับ
โอ้ยสมัครโป
เดินทางปลอดภัยกับคุณพี่เกียรตินะครับ7กับ1ตัวเดียวกันเด้อนะล่ะ7กับ1มันสิตัวเดียวกันได้ไหนครับ
ปานตะวัน
คนละตัวครับ
นั่นแม่ถาม
เมื่อคืนนอน101แล้วครับวันนี้จะไปนอนสีคิ้วครับ แม่แพนคิดถึงแล้วนะครับ
เนียว
ที่มึงต้องไปกินอะไรย่าง
ให้แล้ว
โอนให้เบิร์ดทำไมนาล่าเอาโอนมาครับพี่ ให้มันถือกเด้อแม่ซี อ่ะเธอเขาไปละ เขาจะไปแล้ว
ไม่ไล่ก่อน
แล้วก็เหรอ เสียงอ้อน EP 3อันไหนดูก่อนครับขออนุญาตทางผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดวงใหญ่มีออกงานกับเฮ็ดบ่ได้นะเธอเนาะ
ได้ครับ
คันวงใหญ่เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปทำพ่อเอกัน เอาที
ครูบาวี่กับไปเดียวเด้อรับเดี่ยวอยู่นะครับ รับเดี่ยวอยู่นะ
นี่เอาเขาซุ้มไฟทีมแล้ว
มันเรียกอ่านไม่ยีซีเลยเราหน้าโหดเดียว
เลือกไม่ถูกเลยนะถ้าชนกัน
797
เลือกให้ถูกสิครับ อะไรนะ
หายแล้วเรียกหายแล้วค่ะ
ครับผม
แต่แล้วมาหายไปเร็ว
7กับ 1ตัวเดียวกันเธอทำไมเขาบอกว่าเลข7กับเลข1มันตัวเดียวกันมันตัวเดียวกันหมดแล้ว
ทักษิณวะ น่าเห็นไหมมึงเสียสองกลุ่ม
โบเสีย จะไม่ได้มาพัทเล
อ๋อหมายถึงว่าไอ้เลขในทูบอะเลข7กับเลข1คือเลขเดียวกันวะมันที่เป็นแบบเดียวกัน
หายแล้วลูกหายแล้ว
ผมมาชอบเลข7117นะครับผมบอกไว้ก่อน
หกกับเก่ามันปีนไปปีนมา
ไปดูในไลฟ์สิดูไลฟ์ย้อนหลังนะ
977เป็นวะ
เอา
บอ่านฮอดเม่นข่อยเอ้า
มันต้องสลับไหมแม่
เขาด่าเราว่าเราไม่อ่านเม่นเขาเธอ
อ่านอยู่ค่ะอ่านอยู่ค่ะ เบาคือนอพระอีก เดินทางปลอดภัยนะคะเธอ
กล้องมัวเซตกล้องก็ได้
จ้า ทำไมเราต้องห่างติดด้วย
มันจังสว่างเห็นไหมโอ้ยชัดแจ๋วเลย
มันไม่ตั้งแหมแบบนี้เขาก็ถือว่าใจ
กอดโมนข้าง ตัวน่ะ
กันหน่อยว่าใจก็เลยเอาหนึ่งของถือไปสามตัวกูก็ถือน้ำมัน
เธอบอกมัน
โอ้ย
ลูกสาวหน่อยเธอนั่น
ถอดสายให้เขา ไปรอนี่ไปรอทางตรงนี้มันเป็นไรไปรอนี่
แมน เอา
อย่าได้เห็นขวดเหล้าขวดเบียร์
มีแต่เธอกินอยู่ผู้เดียว
ต้องนี่เนาะเพราะว่าเขา
เธอเรียกออกอะไรดีพวกเนี้ย
797ครับ
จริงปะ
ไม่จริงหอมแก้มก่อน
ถ้าเกิดเขาถูกหวยเขาจะซื้อเขาจะจ้างสารเราไปนะโอเคไหม โอเคไหมไม่โอเคไหมถ้าเกิดเขาถูกหวยละ3ตัวเขาจะจ้างสารเราไปโอเคไหม
ใช่ถูกต้องเราต้องแบบปังที่สุดบอกเลย อย่ามาลามกอยู่นี่
นั่น คุณสูน
ว่าบอกมาอีเป็ด
แต่ว่าข่อยงามบ่
เลขออกอย่างลูกมือนี่ของปาซีไรสุปาซี
มึงอย่ามาสอรอ พ่อกู อี
โอ๊ย แฟน
797
ป้า
797
เออทุ่มบ่ทุ่มบ่
ป้าแม่มึงตีพ่อกู
72
นี่
72 72
เดี๋ยวมา
ตอนนี้เกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะครับตรงนี้นะ
พี่น้องค่ะ72ว่าได้บ่ซื้อขอบ่ยอม
มาย่องของสามมึงเดี๋ยวอะไรนะ797
797
92
มืออื่นขันออกพี่น้องต้องเมาบัตรเสียง
บิวแต่ว่า79นะเลขอันดิ
อันกระซังไปหาซื้อมันได้
แม่นบ่
พี่น้องคันพ่อบอกถือคันพ่อบอกเลขถือ โอเคสวัสดีค่ะ
มีกลับจริงกับปลอมเหรอสวัสดีครับน้องๆเจอกันนะครับ
ฟังแน่พ่อฟังก่อนพี่น้องคะคันพ่อหนูบอกเลขถือพี่น้องต้อง เมาบัตรเสียงอ่อนEP 3 แล้วต้องทำให้พ่อแตก
เออว่าดี
5,000 เหมือนแม่วันนี้
ที่สุดครับ
72ค่ะพี่น้อง
โอ้ยอีสัตว์
ต้องซื้อบัตร24
เดี๋ยวไป เดี๋ยวบอกก็พอกูอย่ามาสิงพอกู
บิวบอกเลขแน่นะเพิ่นว่าบอกไปแล้วซื้อน้ำเลยครับ
79ค่ะ พ่อบอกว่า79คือ79ค่ะ ถ้าพ่อบอกไม่ถูกก็แล้วไปค่ะถ้าพ่อบอกถูกเหมามา 5,000 บาท
โบกี้ชลิ
บอกว่าถือก็ต้องเหมาคือเอา
ตาค่ะ
แซ่บบ่น้อ แซ่บบ่น้อ
แซ่บค่ะมาเด้อค่ะกินข้าวโพด
<laughs>
พ่อบอกว่าพ่อบอกไปว่ารอบนี้หนูได้เป็นนางเอกพ่อ
อะไรนะ รอบนี้บิวได้เป็นนางเอกนะครับเด้อ
กูบอกปัดทันใจยังไหนดอกนางเอก
เป็นได้บิวเอง
รอบนี้นะครับบิว
เขาให้มึงออก
รอบนี้บิวพรประภากับน้องปูเป้จะได้เป็นนางเอกนะครับเพราะว่าล่ำเรื่องกูล่าครับ
การนะตรงนั้น
หอมเลยพะนะ สวัสดีครับน่ารักจังเลยครับ
หนูขอถ่าย story กับพี่ท็อปพี่ท็อปแล้วพี่ท็อปไม่ส่ง รูปที่ถ่ายกับพี่ท็อปให้หนู
ถ่าย
ผู้บ่าวคุ้มวัด
กราบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับ พลประภาอยากฟัง เทิงเวทีคือว่า906มันบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนครับ เอากลับจริงแล้วเหรอ
กลับจริง
เป้กลับแล้วครับน้องปูเป้กลับแล้วนะครับ พรประภาอยากฟังต้องแนงต้องแนงอย่างนอกบัดนี้ เดินทางปลอดภัยนะครับนราฝันดีครับขอบคุณครับ บิวมีทุกคนคอมเมนต์ว่าอยากฟังบิวอะไรต้องแนงต้องแนงคืออะไร เนี่ย เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม มีเสียงแล้วป่ะ
ไปฝากกับไปนอนพักแล้วก็ทองเนื้อเพียงมานำ เสียมันลืมเหนื่อยเขาว่าคือพอมึงบ่ได้ดิ
พ่อ
ครับ
อีพี่น่ะอย่าให้หนูทองเด้อ
<laughs> คุณแนมไปเลยก็แนมบ่เห็นเอวแม่มาด่า เมื่อกี้นี่เต้นหรือว่าออกกำลังกายกายภาพบำบัดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเด็กสีคิ้วครับ ผมเด็กสีคิ้วครับ
ทำไมวันนี้ใส่วิกมาเหรอครับ
ครับ
เมื่อวานเห็นตัดรองทรงอยู่แล้ว
ยืมวิกแม่มาครับ แม่ผมก็ไม่มีผมเหมือนกันครับ
โอ้ยอีสัตว์หนีออกไปป้าซีอีบอลคือหุ่นหัวใช่ป้า
เอาอ้วนไปพูด700คนเนี่ยเอาไป
พูดก่อน
เอา พวกกูไปได้เมื่อเราสีคิ้วมาเนี่ย โอ้เนาะ
หนูเมียคนนี้ต่อ
โอ๊ยจะสิไปบ่ไปอีปากมึง
ครับ เอา สวัสดีครับ นักดนตรีจากชาวมิตรครับมือคีย์บอร์ดเท่าครับผม
ผมบ้านนี่แหละครับ
บักบ้าแต่คู่อลีปาซี่นะครับบักนี่แหละที่ว่าปาซี่ไม่ใช่ซีดาดูๆนะเบื้องหนาวครับ
ฝากกันด้วยครับ
ครับผม หอมฉลอง5,000ว่าอีว่าอย่างแต่หอม ครับ อีหลีมีทุกคนบอกว่าบิวขอต้องแนงต้องแนงเนี่ยคืออย่าง เป็ดอย่างไว้คือเพิ่นคือขอต้องแนง
อยู่นี่กับตองแนงมันคืออย่างพ่อ
บ่รู้อ่ะ
พ่อมาเข้ากล้องหนูหน่อย อย่ามาเข้าแต่กล้องมาสีไร พ่อเป็นพ่อหนูป่ะนี่
ปีนพ่อเป็นพ่อทุกคนเพราะว่ามีแม่หลายคนอ๋อ
เอา
บ่ได้เลย
ต้องแหน่งต้องแหน่งอีหยังอ่ะน้องบิวคือบ่นอนโอ้หนูของก็แล้วงานค่ะพี่น้อง
เรื่องงานครับ
พี่น้องขายมีคนเบิ่งอยู่
โอ้
มีคนว่าเบิ่งอยู่ติ
คันออก72คือมันอีหลีเฮาสิบ่ได้
ป้าป้าแกงมาดามนาราแกงมาดามตลอด
หลายตัวบ่ เออ
72แล้วจบ
พ่อ
ถ้าเก่าคนเมาเหรอมันบอกเลขถึงเด้
ต้องแนงคืออย่าง
พ่อกับบ่รู้คือกัน
ใครเป็นบ้าได้คอยบอก
อันนี้หรือเปล่ามาน้องมาแนงน้องลาเออไม่ใช่
เขาเคยบอกคนถือว่าแล้วเด้อ
บ่เนี่ยเด้
มันคนละเรื่องนะ
พี่น้องค่ะขันพ่อบอกเลขถือพี่น้องลงซื้อบัตรด้วยค่ะ
คิดว่าจะซื้อ
5,000
ผู้ละ5 ใบ 10 ใบซื้อไปรวดครับ
อีหลีเฮ้ยพ่อดูนี่พ่อดูชื่อนี้
นารารับแอด บุญโฮมมองลุก
เอา มีคนละเบิ่งอยู่ติ
อย่ามาใกล้พ่อกูขี้กากสิขูใส่พ่อกูหนีไป
มีคนละเบิ่งอยู่ติจ้าเดี๋ยววันบ่มี
ป้าซีอีโบดมันเมาเหล้าแล้วมันโอนอัว
อย่าบอกว่าสีดา
วันนี้ไม่เหนื่อยครับวันนี้สนุกดีครับผม
มึงก็อย่าไปมึงอย่าไป อย่ามาใกล้พ่อกู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่ามาใกล้พ่อกูหนีอีสัตว์
เดี๋ยวถ้าปลอดภัยครับผม
คอยบอกเลขคนอยู่
สวัสดีครับน้องเอิร์ธ
ตายอยู่ดอกก่อย
แต่งอีหยังนี่แต่งแต่งเขาเรียก
มีนี่ก็บอกว่าถือดา
แต่งแต่งอีหยังพ่ออีหยัง
จักพ่อกับบลูคือกันครับ
กูเจ้าเป็นอีหยังตรงเต็งติ่งตรงอยู่3 3หามันบ่ออกดอกพี่น้องมันออก7 9 9 7หนี
72
อีห่านี่อย่ามาใกล้พ่อกู
ขับรถดีนะป้าป่าดูแลตัวเองด้วยขอบคุณครับ
พ่อไม่ได้ขับรถใครไม่ต้องอวยพรให้พ่อ
นี่แบงค์ครับ
ผู้จัดการขับค่ะ
อย่ามาใกล้พ่อกู
เมื่อกี้มีคนจูบขาพ่อด้วย
ป้าซีป้าซี อีห่านี่
ขอบคุณครับหอมฉลอง5,000 ก่อน
หอมฉลอง 5,000แม่ตอนนี้ไปเคลียร์
คิดว่าอยากจะหอมอย่างอื่นกัน
ค่าใช้จ่าย พ่อบอกว่าหอมยากเกินก็ได้พี่น้อง
บ่เมื่อกันนะว่ะ
นี่คือพรประภาเสียงอ้อน
เหนื่อยไหมป๊า พ่อกันนอนนี่เราตื่นเช้า
เออ อันนี้
ไม่ใช่
แล้วก็เอาเงินไปให้แม่แล้วเราก็
นารากรซันเรา
อ๋อ
เปลี่ยนกันให้ลูกไปบริหารสั้นเสียงอ่อนแล้ว
บัว
บิวเฮานอนนี่บ่ นอนใส่เฮา
หวงเก้าก็ได้
เนาะ
เธอจะนอนไหนกันนี่เหรอมองเก้าตี
ที่เดิมก็ได้พ่อ แอน
ป้าป่าจะกลับสีคิ้ว
อ๋อต้องแหน่งต้องแหน่ง
ต้องกลับมาอีกวันไหนนี่
ต้องแหน่งต้องแหน่งมันเป็นข้อหลัก
วันที่ 19 จะมาขอนแก่น วันที่19จะมาขอนแก่นตอน
ยายบิวเจ้าคือหวงกักเจเอา
ผู้จัดการค่ะขอนอนหนาเฮียนได้บ่ค่ะ
ว่าหวงพอสิไปหวงไผหนู
จาก
บ่เมื่อค่ะ
เออ ว่าหวงพอสิ
บ่เมื่อ
พี่น้องขา 72เด้ออย่าลืม
ไปหวงไผ โอ้ยอีสัตว์หนีไกลๆนับหนึ่ง
ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว
อยากไปทำ
สอง
คิดถึงผู้จัดการแบงค์
อย่ามาไก่พอกู
คิดฮอดบักแบงแล้วนึง
ออกไป ก่อนแล้วบ่แต่งหรือเปล่าอ่านต้องแหน่งต้องแหน่งอ๋อ พ่อลูกขอ10ท่า1 2 3 4 5 6 7 5 1
ศูนย์เด้
ครบยัง
ขอแล้วดิเมาบัตรเสียงอ่อนบ่บอก
เออ
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมหนึ่งพอเอาไหมหนึ่งสักหนึ่งสอง
โอ้ยพอแล้วล่ะนางซีบิดไปบ่ขึ้นบ่ได้บ่ขึ้น
อย่ามาใกล้พ่อกูแต่งแตงมันอีหยังแต่งแตงนี่
ผู้จัดการไปไหนอะ
ได้เลยแม่ล่ะพ่อแม่อยู่ไส แม่ไปเคลียร์ค่าใส่ใจายอยู่ค่ะพี่น้อง
มันไปเคลียร์เงินอยู่ไปเคลียร์เงินอยู่
หรืออยากกินเหล้า
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้จะ5,000เนาะ
วันนี้ได้5,100
ใช่5,100
ของพ่อต้องได้ห้ามากกว่าหรือเท่ากับ
50,000 พ่อได้50,000วันเนี้ย
อุ้ยเอาหลายๆมากกว่าหรือเท่ากับเท่านั้นนะคะวันนี้
ถ้าเกิดไม่ให้พ่อไม่ได้50,000พ่อจะทำโทษไม่ให้มันลุกเลยวันเนี้ย
เฮ้ย มึงหนี ป้า อีบอลมันเมาเหล่ามันอ้วนอัว
ระวังออกเลขบ้านป้าสีเด้อโอ้ยจีไปออกยังครับมันก็มีเลขทีแล้วบ้านเพื่อนอ่ะ
มึงจะมาไก่ มึงจะมาไก่พอกูหยัง
บัวเจ้า 72
มึงจะมาไก่พอกูหยังเอาไป อีกกะลากินี
คอยอยูระเบียงกัน
กระซังเรื่องเดียวกว่าสร้าง
หอม มีคนหอมพ่อเมื่อกี้อ่ะ
ออก อีกขี้ขา ออกไปจากพ่อกู
คอยพูดดา
ด่าเลยกูก็จะโพสเหมือนกันเอาแม่กูโพสเอามาคือกันอีสัตว์
มีคนเลียพ่อเมื่อกี้อ่ะ
ผู้ใดเรียกมึงเรียกพ่อกูติมึงเรียกพ่อกู
คนเลยเลียอยู่
อีห่านี่มึงจะมาเลียออกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปหัวมันร้อน
จะมาไก่พ่อกู
โอ
กู้ตีนยันนี่
ย คอยอยู่ระเบียงเขาต้องหอม
ออกไป ไป
นอกปลาปลาโอ้ยตาย
นี่แบบป้าอย่างพ่อกูไม่ลูกสองคนอีสัตว์
ไอ้เติ้ลสวัสดีครับไอ้
พี่โตมาดีค่ะ
พอกันครับ
พอไม่หันละ
โอ๊ยอย่ามาหอม
ไอ้ว่าอีบิวเดอร์ ไอ้ว่าแต่ว่าไอ้บูดเด้
เอาท็อป
ว่าอย่าง
บัวท็อป
โอ้
ว้าว
อ้าวหลงแล้วเนื้อ
บอกคือเก่าแล้วล่ะ
อีเป้ดิ
พ่อจะกลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวพ่อ
ไป
โอเค
โทรศัพท์ไป
แล้วเด้
พ่อ
ภาษีก่อน
โอ้ยไม่ได้
เดี๋ยวพ่อมาหาใหม่
เอามึงสิมาหาพ่อคนหยัง
ไม่ไปรถแล้ว ป้าป๋า
ครับ ทุกคนครับวันที่
ไม่ยังล่ะครับ
<laughs> วันที่24นี้นะครับ
ว่าอีเนี่ย
ไล่สดภาษีเด้อพี่น้องวันที่24นี้เด้อครับ
พ่ออาการภาษีบ่
ผมอยากให้ทุกคนมาช่วยกันเพราะว่าตอนนี้ป้าสีสั่งปูนสั่งเสาอะไรมาหมดแล้วครับเส้นไว้พร้อมครับเพราะมีเงินจ่ายเงิน
เข้าไปหนางานในตอนนี้ มึงกลับมาบ่
เอาเธอเขาจะกลับบ้านแล้ว
งานตายนอกสันดาน
700กว่าคนเนี่ย กลับว่าสิ้นเดือน เขากลับบ้านแล้วนะ ทุกคนครับกลับบ้านแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายแค่นี้มา